ทางการศึกษาหรือ research เนี่ยนะครับหมายถึงข้อใดนะครับกอไก่กระบวนการในการตัดสินคุณค่าให้กับสิ่งต่างๆนะครับโดยนำผลที่ได้จากการวัดมาเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ขอไข่กระบวนการแสวงหาความรู้อย่างเป็นระบบนะครับโดยใช้หลักและวิธีการทางวิทยาศาสตร์คอควายกระบวนการในการกำหนดตัวเลขแทนขนาดหรือปริมาณให้กับสิ่งที่ต้องการวัดโดยใช้เครื่องมือวัดที่เหมาะสมงองูการทำนายปรากฏการณ์นะครับที่ตั้งเพื่อทดลองหาเหตุผลหรือพิสูจน์กับข้อเท็จจริงว่าจะเป็นจริงตามที่สันนิษฐานหรือคาดการไว้หรือไม่นะครับความหมายของการวิจัยทางการศึกษาหรือ research เนี่ยนะครับผมขออนุญาตเฉลยเลยนะครับคำตอบคือขอไข่นั่นเองนะครับเป็นกระบวนการนะครับวิจัยทางการศึกษาเนี่ยเป็นกระบวนการหมายความว่ามีการเรียงลำดับขั้นตอนนะครับนะถ้าเป็นกระบวนการเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลัดได้นะก็คือ1 2 3 4 5กระบวนการที่1กระบวนการที่2เหมือนการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับมันไม่สามารถที่จะลัดขั้นตอนไปหากันได้นะครับแสวงหาความรู้อย่างเป็นระบบอีกโอ้เป็นระบบอีกนะนอกจากเป็นกระบวนการแล้วยังเป็นระบบนะครับใช้หลักวิธีการทางวิทยาศาสตร์หลักวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็มีอยู่5ขั้นตอนนะเริ่มตั้งแต่การตั้งสมมติฐานเนาะอันนี้ท่านก็คงรู้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายก็คือการทำไมครับสรุปผลนะครับทีนี้เรามาเริ่มที่ตัวสมมุติฐานการวิจัยเลยนะครับไม่รู้ว่าท่านตอบเดาถูกไหมเมื่อกี้นี้ทีนี้ให้ท่านลองดูนะครับเมื่อกี้นี้ก็ช้อยเนี่ยก็เหมือนกับตัวด้านบนแหละนะครับท่านลองทำในใจท่านลองดูสิครับว่าchallenge กันดีกว่านะครับให้ท่านมีปากกาสัก1ด้ามกระดาษสัก1แผ่นนะครับมาแล้วก็ลองทำดูนะครับผมจะให้เวลาสัก10วินาทีให้ท่านกวาดสายตาดูคำนิยามนะครับหรือ keyword ที่มันเป็นคำสำคัญนะครับในแต่ละข้อผมว่ามันน่าจะพอทำได้นะครับข้อนี้เขาถามว่าสมมติฐานการวิจัยคือข้อใดสมมุติฐานการวิจัยนะครับเรามาดูคำว่าสมมุติสมมุตินี่เกิดขึ้นจริงหรือยัง ยังสมมุติคือการอนุมานนะครับการวาดฝันนะครับการหาการทำนายนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นสมมุติเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับสมมุติฐานทางการวิจัยคือเป็นข้อสันนิษฐานนะครับข้อสมมุติหรือคำทำนายนะครับเพื่อทดลองหาเหตุผล กับข้อเท็จจริงว่าจะเป็นจริงตามที่สันนิษฐานหรือคาดการไว้หรือไม่ สมมุติเนี่ยก็คือการคาดการณ์การสันนิษฐานนะครับ การคาดเดานะครับ ในเรื่องที่อนุมานเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ในเรื่องของ การอะไรครับ ในเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราต้องการจะค้นหาสืบเสาะนะครับ ไม่ใช่ว่าอนุมานไปเรื่องอื่นนะครับ นะ อันนี้ก็ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ สมมุติฐานทางการวิจัยนะครับ มันต้องเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราจะวิจัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสมมุติฐานทางการวิจัยนี้ผมขออนุญาต งานวิจัยนะครับ จากคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้นะครับเขาบอกว่าสมมุติฐานทางการวิจัยของเขาคือ นักเรียนชั้นประถมข้อที่1นะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ ที่ได้รับการฝึกทักษะเรื่องการคูณ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น แสดงว่า อันนี้เราเห็นอะไรได้บ้างจากสมมติฐานทางการวิจัย เห็นได้ว่านะครับเขาอนุมานว่านะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่ได้รับการฝึกทักษะเนี่ยจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะครับ สูงกว่าแล้วก็มีต่อไปอีกนะครับว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ นะเรื่องการคูณสูงกว่า60%อันนี้คือสมมุติฐานทางการวิจัย เราเห็นอะไรในนี้บ้างนะครับ เห็นกลุ่มประชากรกลุ่มตัวอย่าง นั่นก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ คือเขาจะเปรียบเทียบกันระหว่างใช้การฝึกทักษะแบบนี้นะครับ ทักษะเรื่องการคูณกับสอนแบบเดิมนะครับ อาจจะให้เด็กนักเรียนท่อง แต่ว่าถ้า ท่อง 2 1 2 2 2 4 2 3 6 อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าได้รับการฝึกทักษะจาก เครื่องมือตัวนี้แล้วนะครับ เขาบอกว่านักเรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ นะสูงกว่า60%แสดงว่า เขาเอาเกณฑ์คะแนนมาจับนะครับ ตรงนี้เครื่องมือของเขานั่นก็คือ แบบฝึกทักษะเรื่องการคูณนั่นเองนะครับ ตัวแปรต้นก็จะเป็นเครื่องมือใช่ไหมล่ะนะครับ แบบฝึกทักษะตัวแปรตามก็คือผลสัมฤทธิ์อันนี้ผมจะยังไม่พูดถึง อันนี้เราพูดถึง สมมุติฐานทางการวิจัยนะครับ ที่อนุมานได้ว่าเด็กนักเรียนจะ ทำไมครับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนั่นเอง นี่คือสมมุติฐานทางการวิจัยตัวอย่างที่แนะนำให้ท่านได้ดูนะครับ คำว่าตัวแปรนะครับ เขาก็จะมีลักษณะของตัวแปรที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในงานวิจัยเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัวแปรนะครับ ที่เราคุ้นหูกัน 1 ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระมันก็จะมีหลายชื่อนะครับ แต่ที่เรารู้กันก็คือ independent นะครับ variable นั่นก็คือตัวแปรอิสระนะครับ ก็คือตัวแปรที่เราทำไมครับกำหนดขึ้นนะครับ กำหนดขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรเพื่อศึกษานะครับกำหนดขึ้นมาเพื่อศึกษาเพื่ออะไรเพื่อทำการทดลองทาง ทฤษฎีนะครับ ทางสมมุติฐานนะครับ ว่ามันเป็นจริงตามที่เราได้กำหนดขึ้นมาไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้อยู่นะครับ ทีนี้ตัวแปรตามคืออะไร ตัวแปรตามก็คือตัวแปรที่ เป็นผลมาจากตัวแปรต้นนะครับ โดยจะเปลี่ยนไปตามตัวแปรต้นนั่นเองนะครับ ตัวแปรควบคุมนะครับ คือสิ่งที่นอกเหนือจากตัวแปรต้นนะครับ และมีผลต่อการทดลองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ท่านต้องจำตัวแปรต้นกับตัวแปรตามให้ได้นะ ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมา ตัวแปรตามนั่นก็คือผลที่จากสิ่งที่เรากำหนดขึ้นนะครับ โดยผ่านการอะไร โดยผ่านการทดลอง ตัวแปรต้น แล้วก็ทำไมครับ ทดลองนะครับ แล้วก็จะเป็น นะครับ ตัวแปรตาม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว ที่ผมอธิบายแบบนี้ผมอยากให้ท่านเข้าใจง่ายๆจำ concept ไม่ได้ อะไรคือต้นอะไรคือตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวโครงงานวิจัยนะครับ ดีกว่านะ ท่านจะได้เห็นภาพตัวแปรนะครับ ส่วนมากเราก็จะใช้อยู่ 2 อย่างนั่นก็คือตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ ตัวแปรต้นก็คือ ตามงานวิจัยตัวนี้นะครับ ต่างที่ผมได้นำเรียนนะครับ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการคูณนะครับ โดยใช้แบบอะไรครับ แบบฝึก ฉะนั้นตัวแปรต้นนั่นก็คือแบบฝึกทักษะเรื่องอะไร การคูณนะครับ ส่วนตัวแปรตามนี่ก็คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เรื่องการคูณนะครับ นี่คือตัวแปรต้น ตัวแปรต้นคือสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมา ตัวแปรตามคือผลนะครับ ที่เกิดจากการอะไร ทดลองนะครับ เขาบอกว่าถ้านักเรียนใช้ชุดฝึกชุดนี้นะครับ จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการคูณเนี่ยสูงขึ้น นี่คือตัวแปรตามนั่นเองนะครับ ส่วนตัวแปรควบคุมนะครับ หรือ ตัวแปรควบคุมนี่ นะครับ นั่นก็คืออย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเด็กนะครับ อาจจะไปเรียนพิเศษมาแล้วนะครับ ในเรื่องนี้นะทำให้แตกต่างจากเด็กคนอื่นนะครับ สมมุติว่าเราเอาเด็ก2ห้องมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระยะเวลาในการสอนอย่างนี้ที่ไม่เท่ากันนะครับ พื้นฐานทั้งครอบครัวที่แตกต่างกัน อันนี้ นอกเหนือจากการควบคุมแต่มีผลกับการทำไมครับ ทดลองนะ ฉะนั้น อันเนี้ยเราเรียกว่าตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมนั่นเองนะครับ ทีนี้ท่านเข้าใจเรื่องตัวแปรแล้วเนาะก็ตอบกอไก่นะครับ จำเข้าไปในห้องสอบนะตัวแปร variable นะครับ ก็จะมีตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมนะครับ ความหมายก็คือคุณลักษณะคุณสมบัตินะครับ ที่ต่างไปของอะไรของปรากฏการณ์ของสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตหรือเหตุการณ์นะครับ ที่มีผลกระทบต่อกันชัดเจนนะโอเคนะครับ เราไปข้อต่อไปเลย ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระนะครับ Independent variable นะครับ เป็นตัวแปรที่มีผลกระทบต่อตัวแปรตาม เดี๋ยวเราค่อยมาแปลนะครับ ตัวแปรตามdependent variable นะครับ เป็นตัวแปรที่ทำไมครับ เป็นผลมาจากตัวแปรต้น อันเนี้ยชัดเจน ตัวแปรตามก็มีผลมาจากตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระนั่นเองนะครับ ตัวแปรสอดแทรกนะครับ หรือตัวแปรควบคุมนะครับ เป็นตัวแปรที่สังเกตยากหรือวัดโดยตรงไม่ได้นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบถูกทุกข้อนะครับ ถูกทุกข้อนะ ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ independent variable เนี่ย เป็นตัวแปรที่มีผลกระทบนะครับ ต่อตัวแปรตาม หมายความว่า อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ใช่ไหมล่ะนะครับ ชุดแบบฝึกนะครับ มีผลกระทบต่ออะไร มีผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ ของนักเรียนชั้นปไหนเมื่อกี้ ชั้นป 4 นั่นเองนะครับ ต่อมาประชากรกลุ่มตัวอย่าง ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะครับ โอ้ ยาวมากนะครับ ยาวมาก อ่ะ ยาวมากก็จะอ่านให้ฟังนะครับกอไก่คุณลักษณะหรือคุณสมบัติที่ต่างไปของปรากฏการณ์ คุณลักษณะคุณสมบัติที่ต่างไปของปรากฏการณ์สิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิต หรือเหตุการณ์อาจแสดงให้เห็นความแตกต่างหรือผลกระทบต่อการชัดเจนเมื่อกี้มันเป็นความหมายของอะไรนะครับ ขอไข่สิ่งที่ต้องการศึกษาค้นคว้าทั้งหมดเช่นคนสัตว์สิ่งของนะครับ อาจแบ่งเป็นกลุ่มย่อยตามข้อกำหนด เช่น เพศอายุอาชีพ ระดับการศึกษานะครับ คอควายตัวแทนของประชากรบางส่วนที่นำมาศึกษาผลนะครับ ตัวแทนของประชากรบางอย่างที่นำมาศึกษาผลนะครับ สิ่งที่ใช้สำหรับวัดค่าของตัวแปรจากการวิจัยวัดค่า keyword คือวัดค่านะครับ ข้อนี้ตอบอะไรคำตอบคือขอไข่นะครับ สิ่งที่ต้องการศึกษาค้นคว้าทั้งหมด เช่นคนสัตว์สิ่งของนะครับ อาจแบ่งเป็นกลุ่มย่อยตามข้อกำหนดนะอันนี้เราเรียกว่าประชากรนะครับ ส่วนอันเนี้ยอธิบายต่อไปดีกว่านะครับเรามาดูนะในงานวิจัยนะครับ ประชากร เรามาดูคำว่าประชากรประชากรนะครับตัวอย่างในการวิจัยให้ท่านได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าขอบเขตการวิจัย ประชากรที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในภาคเรียนที่ 1 นะครับจำนวน 25 คนนะครับ แต่เรามาดูกลุ่มตัวอย่างของเขาใน 25 คนนี้เขามาใช้ทั้งหมดไหม ไม่นะครับ เขามีการสุ่มตัวอย่างนะครับสมมุติว่าท่านทดลองวิจัยในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน 1,000 คนนะครับ อย่างเช่นสำรวจความพึงพอใจการใช้โรงอาหารใหม่อย่างนี้นะครับ ประชากรของท่านคือนักเรียนจำนวน 1,000 คนของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ประชากรกลุ่มตัวอย่างเนี่ยท่านอาจจะเอาแค่ 10% นั่นก็คือ 100 คนอันนี้เรียกว่าประชากรกลุ่มตัวอย่างนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้เขาใช้จำนวนกี่คนครับ นี่เปอร์เจอร์อยู่นั่นก็คือ 10 คนนะครับได้ก็คือไป มีการหาค่าสถิติด้วยนะครับ นั่นก็คือเอาจากกลุ่มตัวอย่างที่ มีผลสัมฤทธิ์ทำไมครับ ต่ำสุดนะครับจำนวน 10 คนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาคนเก่งมาเนาะอันนี้นะครับ เหมือน ITA อย่างนี้ไปบังคับถ้าไม่พูดดีกว่าไปต่อไป นะครับข้อต่อไปดีกว่า กลุ่มตัวอย่างคือข้อใดนะครับ ตัวแทนของประชากอไก่ ตัวแทนของประชากรบางส่วน ที่นำมาศึกษาผล เฉลยเลยแล้วกันนะครับก็กอไก่นี่แหละมันก็ถูกแล้วนะครับ ตัวแทนของประชากรบางส่วนที่นำมาศึกษาผลเราเรียกว่า ประชากรกลุ่มตัวอย่างนั่นเอง การสุ่มตัวอย่างคือข้อใดนะครับ จากกลุ่มตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับมันจะมี กลุ่มตัวอย่างกับการสุ่มตัวอย่างนะครับ ถ้าวิจัยตัวเนี้ยที่ผมยกมาเนี่ยกลุ่มตัวอย่างของเขาคือเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับแต่เขาเอามาทั้งหมดไหมไม่นะครับเขามีการสุ่มแบบเจาะจงนะครับก็คือเอากี่คนครับ10คนเจาะจงไปที่ไหนเจาะจงไปที่นักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำเห็นไหมครับอันนี้คือกลุ่มตัวอย่างของเขาถึงแม้ว่านักเรียนภายในห้องเนี่ยจะมี25คนแต่เขาทำไมครับเขา ใช้การสุ่มแบบไหนสุ่มแบบเจาะจงก็คือไปเลือกเอาเลยนะครับเพื่อที่จะได้กลุ่มตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะเขาทำเครื่องมือเกี่ยวกับอะไรเมื่อกี้เครื่องมือของเขาหรือตัวแปรต้นของเขานั่นก็คือเครื่องมือ เกี่ยวกับ เนี่ยนะครับ ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเรื่องการคูณโดยใช้อะไรโดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่องการคูณนะครับตัวแปรตามของเขานะครับหรือ สิ่งที่เขาคาดการณ์นะครับสมมติฐาน ที่เขาอยากทดสอบนั่นก็คือ เมื่อใช้แบบฝึกตัวเนี้ยนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กเนี่ยทั้ง10คนที่มีผลสัมฤทธิ์ต่ำเนี่ยนะครับ จะสูงขึ้นนะครับนี่ก็คือ กลุ่มตัวอย่างนะครับประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างและการสุ่มตัวอย่างนะครับที่ได้นำเรียนมาเมื่อกี้นี้เรามาดูตัวข้อสอบต่อเลยนะครับ การสุ่มตัวอย่างคือข้อใดกอไก่การเลือกเอากลุ่มตัวอย่างที่อยากได้ เลือกมันเป็นการสุ่มไหมไม่เป็นกระบวนการที่ทำให้ได้ตัวอย่างที่เป็นตัวแทนที่ดีของประชากร การเก็บรวบรวมข้อมูลของตัวแปรจากการวิจัยการนำตัวแทนของประชากรทั้งหมดมาศึกษาผล นะครับอันนี้คือความหมายของอะไรครับเนี่ยเมื่อกี้นี้ นะครับ การสุ่มตัวอย่างนั่นก็คือทำไมครับ กระบวนการ นะครับการสุ่มนี้เป็นกระบวนการนะ การสุ่มนี้เป็นกระบวนการนะที่ทำให้ได้ตัวอย่างนะครับ ที่เป็นตัวแทนนะครับการสุ่มก็เหมือนเราสุ่มเด็กออกมานะครับมันมีกระบวนการสุ่มท่านอาจจะโยนหัวก้อยอะไรอย่างนี้นะครับหรือ ใช้วงล้อมหัศจรรย์ของท่านนะครับ เพื่อหาอะไรหาคนที่จะมาเป็นตัวแทนนะครับที่ดีของประชากรเราเรียกว่าการสุ่มตัวอย่างนะครับข้อนี้ตอบขอไข่ ข้อใดคือลักษณะของกลุ่มตัวอย่างที่ดีนะครับ มันมาแบบนี้มันมีถูกทุกข้อมันก็ต้องตอบถูกทุกข้อแหละแต่เราก็อ่านนิดนึงนะครับมีคุณสมบัติตามจุดประสงค์ของการ วิจัยเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรแล้วก็มีจำนวนที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ต่อไป เครื่องมือวิจัยเครื่องมือ ได้ฟังคำนี้เครื่องมือนะครับเครื่องมือวิจัย แน่นอนแหละเครื่องมือเราคิดถึงไขควงค้อนนะครับแต่เครื่องมือทางการวิจัยนี่คืออะไรนะครับ เครื่องมือทางการวิจัยนะครับเรามาดูกอไก่สิ่งที่ใช้สำหรับวัดค่าของตัวแปรจากการ วิจัยนะครับ หรือเก็บรวบรวมข้อมูลของตัวแปร จากการวิจัยทุกตัวแปรเพื่อหาคำตอบ สิ่งที่ใช้สำหรับวัดค่านะครับ ของตัวแปรนะครับหรือเก็บรวบรวมข้อมูลของตัวแปรจากการวิจัยทุกตัวแปรเพื่อหาคำตอบนะครับข้อต่อมาสิ่งขอไข่นะครับสิ่งที่ต้องการศึกษาค้นคว้า ทั้งหมด ขอควายชุดของคำถามงองูการเก็บรวบรวมข้อมูล แน่นอนนะครับเครื่องมือทางการวิจัยนั่นก็คือใช้ทำไมครับ keyword ของเขาคือใช้ วัดค่า นะครับของตัวแปร เมื่อกี้นี้เขาใช้อะไรครับเป็นเครื่องมือทางการวิจัย เราไปดูตัววิจัยนะครับตัวอย่างที่ผมได้ยกมาเนาะ สิ่งที่เขาใช้ในการวัดค่านั่นก็คือเขาบอกว่าเครื่องมือของเขานะครับก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ก็คืออะไรครับ ชุดแบบฝึกทักษะเรื่องการคูณและแบบทดสอบวัดสัมฤทธิผลทางการเรียนนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องมือนะครับ เครื่องมือในที่นี้คือเขาจะมีช้อยมาให้ ก็จะมีแบบทดสอบ แบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ แบบสังเกตนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ดูตัวเครื่องมือหรือชุด ข้อคำถามข้อนี้เลยนะครับ เขาถามว่าชุดของคำถามหรือกลุ่มของงานใดๆ นะครับ ที่สร้างขึ้นมาอย่างมีระบบ นะครับ เพื่อให้แต่ละคนแสดงพฤติกรรมหรือตอบสนองออกมาให้สังเกตให้เห็นและวัดได้นะครับ สำคัญตรงที่วัดได้นะครับ คือเครื่องมือวิจัยในข้อใดนะ เราสังเกตได้ว่าแบบสอบถามเนี่ยนะครับ แบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบสังเกตเนี่ยนะครับ ก็ มันไม่สามารถที่จะวัดค่าออกมาในรูปแบบเชิงสถิติได้นะครับ สิ่งที่วัดได้ชัดเจนนั่นก็คือทำไมครับ แบบทดสอบ ซึ่งเรานิยมมักใช้กันนะครับ อย่างเช่น การสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ มันก็จะมีแบบทดสอบแบบช้อยใช่ไหมล่ะ4ตัวเลือกนะครับ มันก็จะชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเราสอบบรรจุโดยการสอบสัมภาษณ์นะครับ แบบสอบถามนะครับ สัมภาษณ์มันก็มีส่วนหนึ่งแหละนะครับ แต่ว่า สิ่งที่วัดค่าได้ชัดเจนนะครับ มีรูบิกนะครับ 1ก็คือ1ตอบถูกก็คือ1นั่นก็คืออะไรครับ แบบทดสอบนะครับ โอเค ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ข้อต่อมา ชุดคำถามที่ส่งให้ผู้ตอบหรือกลุ่มตัวอย่างตอบ โดยเขียน นะครับ หรือเลือกคำตอบตามที่ผู้วิจัยกำหนดให้ตอบ เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดค่าตัวแปรทางด้านข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น เจตคติ คือเครื่องมือวิจัยแบบใดนะครับสำหรับข้อนี้นะครับสำหรับวัดเจตคตินะครับ นั่นก็คือแบบสอบถามนะครับ คือแบบสอบถามเนี่ย มันจะมี หลายสเกลอะนะครับ มันสามารถวัดเจตคติได้ดี ดีมาก อย่างนี้ท่านเคยเห็นเนาะทำแบบประเมินนั่นแหละนะครับ ดีเยี่ยมนี่นะครับ ผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็จะได้ติ๊กใช่ไหมล่ะนะครับ ระดับ 5 4 3 2 หรือเป็น rating scale อย่างนี้นะครับ แบบสอบถามวัดความพึงพอใจก็คือมันจะสามารถวัดเจตคติได้นะครับ วัดความคิดเห็นได้นะครับ ตรงนี้นะ ข้อ294นะครับการสนทนาที่มีจุดมุ่งหมายให้ได้ข้อมูลสนทนามันน่าจะเป็นอะไรท่านว่า เพื่อให้ได้ข้อมูลตามที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับโดยผู้สอบถาม เป็นผู้ตั้งคำถามและจดบันทึกนะครับผู้ถูกถามจะเป็นผู้อะไรตอบนะครับคือเครื่องมือนั่นก็คือแบบสัมภาษณ์นะครับเวลาท่านผ่านภาคกภาคขท่านก็จะได้สัมภาษณ์นะครับแต่กรณีพิเศษนี้ก็คือสัมภาษณ์เสร็จในวันเดียวเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์ แล้วก็จะมีแบบสังเกตนะครับการเฝ้าดูนะครับการเฝ้าดูสิ่งที่จะศึกษาอย่างเอาใจใส่นะครับซึ่งได้กำหนดไว้อย่างมีระบบนะครับ ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพื่อหาความสัมพันธ์นะครับว่าสิ่งใดเป็นเหตุสิ่งใดเป็นผลคือเครื่องมือ แบบสังเกตนั่นเองนะครับ การสังเกตโดยผู้สังเกตเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับกลุ่มที่จะศึกษาคือการสังเกตแบบใดนะครับ นั่นก็คือแบบมีส่วนร่วมอันนี้ก็เป็นความรู้ความจำนะครับก็ไม่นิยมเห็นออกข้อสอบบ่อยนะครับ ทีนี้จะเข้าเนื้อหาในเรื่องของ ค่า เครื่องมือการวิจัยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ออกบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า P ค่า R นะครับค่า IOC นะครับแต่ก่อนจะไปรู้ค่าต่างๆท่านต้องรู้ความหมายของมันก่อนนะครับเรามาดูเครื่องมือในการวิจัยที่ดีก่อนนะครับเครื่องมือในการวิจัยที่ดีนะครับต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับวัดได้ตรงกับสิ่งที่ต้องการวิจัยวัดได้ตรงกับสิ่งที่ต้องการวัดนะครับอันนี้เราเรียกว่าค่าอะไรครับค่าความตรง นะครับหรือค่าความเที่ยงเนาะ นะครับอย่างเช่น สอนวิชา Apple นะครับก็ต้องสอบในวิชา Apple นะครับถ้าท่านไปสอบในวิชามะม่วงอันเนี้ยมันก็ไม่มีค่าความตรงแล้วนะครับไม่ตรงเชิงเนื้อหานั่นเองนะครับเหมือนสอนในโลกดาราศาสตร์ไปสอบใน รายวิชาฟิสิกส์อย่างนี้นะครับมันก็ไม่แฟร์สำหรับเด็กใช่ไหมล่ะสอนอย่างหนึ่งออกสอบอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมาวัดได้ ผลที่คงที่นะครับแน่นอนเมื่อวัดซ้ำวัดกี่ครั้งก็ได้ผลเท่าเดิมอันนี้เขาเรียกว่าค่าอะไรครับ ค่าความเชื่อ มั่น นะครับเดี๋ยวก็จะมี ตัวภาษาอังกฤษให้ท่านต้องมาจดจำนะต่อมานะครับมีค่าความยากง่ายของเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับก็คือค่าความยากง่ายนะครับ difficult นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถูกทุกข้อนะครับถูกทุกข้อนะสำหรับ EP นี้นะครับก็ขอจบไว้ที่การเกริ่นนำการ ขึ้นเครื่องมือการวิจัยนะครับนี่ก็จะมีแล้วนะครับ เครื่องมือค่า IOC ที่ดี อันนี้ข้อสอบออกเป็นประจำนะ เดี๋ยวเราจะมาลุยใน EP ที่ 2 ท่านห้ามพลาดเลยนะตัวนี้นะครับ อันนี้ข้อสอบจริงนะ ค่าดัชนีความสอดคล้องหรือ IOC เนี่ยนะครับ ต้องมีผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อยกี่คนอ่านคำตอบนั่นก็คือ ตอบให้เลยนั่นก็คือผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อยนะ3คนนะครับ ก็คือจะมีค่า0ใช่ปะล่ะนะครับ1แล้วก็ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันก็จะเริ่มจาก-1ใช่ปะล่ะนะครับ เวลาผู้เชี่ยวชาญก็ให้0แล้วก็บวก1นะครับ ก็จะเป็นค่าประมาณนี้นะครับ นะ-1ก็คือไม่ตรงไม่ชัดเจนนะครับ0นี่ก็คือ คลุมเครือนะครับ บวก1นั่นก็คือ มีความตรงนะครับเราเรียกว่าค่า IOC นะครับ เอาไว้ตรวจสอบเครื่องมือนะครับ เครื่องมืออย่างเช่น ท่านเอาไปสอบเด็กปลายภาคอย่างนี้นะครับ ตามจริงแต่ว่าโอ้มันก็เสียเวลาเนาะจะให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจอยู่นั่น คงไม่ได้สอบปกติก็โลไม่ทันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นตัวนี้นะครับใน EP หน้า EP นี้ก็นอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ